ชายคนดังกล่าว อัดวัตถุระเบิดเป็นแผ่นบางๆ ตัดเป็นชิ้นๆ เป็นรูปหมากฝรั่ง แล้วห่อด้วยกระดาษฟอยล์ให้ดูเหมือนของจริง จากนั้นเขาหยิบบุหรี่ออกจากกล่อง สอดลวดจุดระเบิดเข้าไป ทำเครื่องหมายไว้ พร้อมติดตั้งเครื่องติดตามขนาดเล็ก เขาบีบครีมไล่ฉลามใส่ภาชนะทรงกลม ก่อนจะพบอาชญากรตามหมายจับคนหนึ่งที่มีหน้าตาคล้ายเขา เขาจึงปลอมตัวให้เหมือนในรูปถ่าย แล้วออกไปยั่วยุตำรวจกลางถนน เมื่อถูกบังคับให้คุกเข่า เขาจงใจเปิดเผยตัวตนปลอมให้เห็นชัดๆ ผลคือ เขาถูกส่งตัวไปยังเรือนจำนอกชายฝั่ง ระหว่างการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่เห็นรอยสักบนใบหน้าเขา แต่ไม่ได้สงสัยอะไร พวกเขาตรวจดูบุหรี่และหมากฝรั่งของเขา แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ๆ เขาจึงเก็บสัมภาระแล้วเข้าไปในเรือนจำ ที่นั่นเขาได้พบเป้าหมายของการลอบสังหาร แต่เป้าหมายมีบอดี้การ์ดคอยคุมกันแน่นหนา และดูแลการออกกำลังกายเป็นประจำ นักโทษคนหนึ่งกระซิบว่า มีคนอื่นก็หมายหัวเป้าหมายเช่นกัน เขาสังเกตเห็นมีดสั้นถูกส่งต่อกันอย่างลับๆ แล้วรู้ว่าชายอ้วนเป็นคนถือมัน ระหว่างมื้ออาหาร เขาจงใจก่อเหตุวุ่นวาย ด้วยการผลักนักโทษคนอื่น แล้วฉวยโอกาสขโมยมีดจากชายอ้วน วันหนึ่ง ขณะเป้าหมายกำลังออกกำลังกาย มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหมายจะสังหารเป้าหมาย เขารีบโยนมีดของตัวเองทิ้ง และช่วยชีวิตเป้าหมายไว้ได้ เป้าหมายรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ จึงเชิญเขาไปทานอาหารในห้องส่วนตัว ผู้คุมพาเขาไปยังห้องของเป้าหมาย ที่นั่นเป้าหมายกำลังปรุงยาบำรุงจากสมุนไพร เขาเหลือบไปเห็นขวดไวน์ที่ดองงูไว้ จึงปิ๊งไอเดียขึ้นมา เขาหยิบไม้ขึ้นมา ล็อกตัวเป้าหมายจากด้านหลัง ผลักไปที่หน้าต่าง แล้วใช้ผ้าขนหนูปิดหน้าเป้าหมายจนหมดสติ จากนั้นเขาผสมผงยากับน้ำแล้วกรอกใส่ปากของเป้าหมายที่หมดสติ ร่างของเป้าหมายเริ่มชักกระตุกด้วยความเจ็บปวด เสียงที่เกิดขึ้นทำให้บอดี้การ์ดที่อยู่ด้านนอกเอะใจ เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า เขากำลังสวดมนต์ บอดี้การ์ดมองผ่านช่องเข้าไป เห็นทุกอย่างดูปกติจึงเดินจากไป เขาเดินออกจากห้องอย่างใจเย็น ทิ้งร่างของเป้าหมายไว้เบื้องหลัง ไม่นานเจ้าหน้าที่เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แล้วเริ่มค้นหาผู้ลงมือ เขาเดินฝ่าฝูงชนไปยังอีกด้านของกำแพง หยิบหมากฝรั่งระเบิดขึ้นมา ม้วนเป็นก้อนกลม แล้วยัดเข้าไปในรูเล็กๆ ที่เตรียมไว้ จากนั้นเขาดึงลวดจุดระเบิดจากบุหรี่ จุดไฟทันที เจ้าหน้าที่เรือนจำเห็นภาพเขาผ่านกล้อง เขาจึงรีบกลืนเครื่องติดตามขนาดเล็ก ถอดเสื้อผ้าออก แล้วทาครีมไล่ฉลามให้ทั่วร่างกาย ระเบิดทำงานทันทีที่เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ เขาหยิบไม้ขึ้นมา ขยายรูบนกำแพง คลานลอดผ่านช่องที่พังทลาย แล้วกระโดดลงจากหน้าผาสูง หนึ่งร้อย เมตร สู่ท้องทะเลเบื้องล่าง